สวัสดีนะคะทุกคน ก็วันนี้เราจะมาดูดวงกันนะคะ ราศี ธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะ ประจำวันที่ 1 ถึง 15 มกราคมนะคะ ว่าชีวิตของคนที่เกิดธาตุดินเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะก็จะมีในเรื่องของการงานการเงินสุขภาพ แล้วก็ความรักนะคะ ที่จะมี part คนโสดแล้วก็คนมีคู่ด้วยนะ วันนี้เรามาดูกันนะคะนี่ภาพรวมนะของคนเกิดธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรเนาะประจำวันที่1ถึง15นะ จริงๆชีวิตของคุณสำหรับธาตุดินเนี่ยเด่นในเรื่องของ งานแต่งนะคะ บางคนอาจจะได้รับเชิญไปงานแต่งงานเลี้ยงงานสังสรรค์ได้เนาะบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับคู่ได้มีการแต่งงานกันก็ได้นะคะ หรือมีเรื่องราวยินดีเกิดขึ้นนะในชีวิตของคนธาตุดินนะคะ ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้จะมีไพ่ในเรื่องของเพื่อนที่อยู่ห่างไกลจากคุณหรือว่าเพื่อนที่แบบอาจจะอยู่กันคนละประเทศคนละจังหวัดคนเหล่านี้เขามีความคิดถึงคุณนะคะแล้วก็อยากเจอคุณนะมีโอกาสนะคะที่ช่วง15วันนี้คุณจะได้มีการ ได้เจอเพื่อนเก่าคนเก่าๆหรือหากใครก็ตามที่มีปัญหากับเพื่อนกับคู่หรือกับคนที่คุณอาจจะทะเลาะกันอยู่มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันกลับมาปรับความเข้าใจกันตรงนี้นะคะมีโอกาสมากเลยที่คนธาตุดินเนี่ยจะมีคนมาชอบมาสนใจนะคะแล้วก็อาจจะมีคนมาบอกรักหรือว่า คือคุณอาจจะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะ มาจากใครสักคนหนึ่งนะว่าแบบมีคนสนใจคุณอยู่แบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะแล้วก็ไพ่เนี่ยแนะนำนะคะขึ้นเตือนในสถานการณ์การเงินของคุณนะคะใน15วันนี้นะว่าให้ตัวคุณเองเนี่ย balance นะเรื่องการเงินให้ดีนะคะเพราะว่าหากคุณ เขาเรียกว่าไม่สามารถ balance เรื่องการเงินการงานของคุณให้ดีให้เป็นไปตาม step ได้เนี่ยมีโอกาสนะคะที่อาจจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นแล้วคุณจะไม่สามารถรับมือกับตรงนั้นได้นะสำหรับธาตุดินนะคะโอเคเรามาดูกันนะคะสำหรับคนที่เกิดธาตุดินนะ ขออนุญาตดูชีวิตของคุณในอดีตที่ผ่านมานิดนึงนะคะว่าชีวิตของคุณเนี่ย เป็นยังไงบ้างเนาะผ่านอะไรกันมาบ้างนะคะสำหรับคนธาตุดินนะ บางคนเนี่ยอาจจะมีความคิดไอเดียอะไรบางอย่างนะคะในเรื่องของงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆบางอย่างนะคะที่คุณอยากจะทำอยากจะลงมือทำหรืออยากจะลองทำเนาะแต่ด้วยภาระงานของคุณที่อาจจะค่อนข้างเยอะมากนะคะเลยไม่สามารถทำให้คุณอะ balance งาน2งานได้ก็เลยทำให้คุณอาจจะพักโปรเจกต์หรือว่าพักงานใหม่ๆที่คุณกำลังคิดอยากจะทำหรือว่าลงทุนหรือแบบมันเป็นไอเดียที่เกิดขึ้นตรงนี้ได้นะคะช่วงเวลาที่ผ่านมาแอนมองคุณค่อนข้างเหนื่อยนะกับการประคับประคองชีวิตหรือแม้กระทั่งเรื่องการงานเองเพราะว่าแอนมองว่าคนธาตุดินคืองานค่อนข้างเยอะมากแล้วคุณก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามาด้วยนะคะตรงนี้นะอาจจะต้องมีการหมุนเงินเนาะบางคน มีการที่แบบเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์ไปซื้อสิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะเราก็เป็นลักษณะที่แบบคุณซื้อมาแล้วก็อาจจะรู้สึก ผิดหวังหรือว่ารู้สึกเสียใจกับการที่เอาเงินไปซื้อสิ่งของพวกนี้ที่มันยังไม่ได้จำเป็นนะตอนนี้เพราะว่าพอคุณซื้อไปแล้วมันก็มีปัญหาในเรื่องของการหมุนเงินเกิดขึ้นทีหลังอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับคนธาตุดินเนาะที่ผ่านมานะคะค่อนข้างแบบเหนื่อยหนักนะมากๆนะคะแล้วก็ไอเดียอะไรบางอย่างที่คุณคิดมันก็ไม่สามารถแบบเป็นจริงได้ในแบบที่คุณหวังไว้นะตรงนั้นเนาะมาดูกันนะคะว่าการงานนะของคนธาตุดินนะคะวันที่1ถึง15มกรานี้นะคะ2567เนี่ยการงานของคนธาตุดินเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะ โอเค การงานของคนธาตุดินนะคะแอนมองว่าอาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามาให้คุณได้นะตรงนี้นะมันมีปัญหาบางอย่างที่คุณอาจจะแก้ไขไม่ได้หรือเป็นปัญหาบางอย่างที่เข้ามาแล้วทำให้แผนการของคุณหรือว่าการงานของคุณมันมีการหยุดชะงักหรือว่ามันเป็นลักษณะที่แบบเหมือนไปต่อไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่แอนมองว่าตัวคุณเองอะจะมีคนเข้ามาช่วยนะคะอาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นคู่รักคนรักหรือว่าอาจจะเป็นกัลยาณมิตรบางอย่างที่เข้ามาช่วยคุณตรงนี้นะคะทำให้สถานการณ์การงานของคุณน่ะที่มันมีปัญหาอยู่อ่ะมันผ่านไปได้แอนมองว่ามันจะเป็นช่วงเวลาหากใครที่ทำงานด้านออฟฟิศหรือว่าเป็นแบบพวกงานโปรเจกต์บางอย่างคุณและกลุ่มเพื่อนน่ะจะค่อนข้าง คือให้ความร่วมมือกันดีมากจะมีการคุยงานกันแบบค่อนข้างสม่ำเสมอนะคะตรงนี้นะแล้วก็มันจะเป็นการที่คุณกับกลุ่มอ่ะค่อนข้างวางแผนกันดีมากๆนะคะตรงนี้นะซึ่งการที่ตัวคุณเองอ่ะ ถ้าทำคนเดียวบอกเลยว่ามันจะไม่สำเร็จงานบางอย่างนะคะตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะเพราะฉะนั้นคุณจะได้ทีมที่ดีได้เพื่อนที่ดีได้คนที่ดีนะคะแล้วมันจะทำให้ปัญหาที่คุณแบบ คิดไม่ตกหรือว่าเครียดกังวลไม่รู้จะเอายังไงดีกับปัญหาในเรื่องงานที่เกิดขึ้นตรงนี้คุณจะได้ไอเดียนะคะจากคนเหล่านี้นะจากเพื่อนในสังคมเดียวกันหรือว่าแม้กระทั่งจากคนรักคนที่คุณไปขอคำปรึกษาใดๆก็ตามตรงนี้นะในเรื่องของการงานนะคะคุณจะได้ความคิดไอเดียบางอย่างแล้วมันจะทำให้คุณสามารถไปต่อกับโปรเจกต์หรือว่ากับงานที่คุณคิดวางแผนตรงนี้ได้นะคะนะสุดท้ายแล้วแอนมองว่าคุณจะค่อนข้าง happy นะคะกับงานนะใน15วันนี้นะสำหรับคนธาตุดินนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเก็บความคิดความเครียดวิตกกังวลไว้กับตัวเองให้เอาปัญหาหรือสิ่งที่คุณไม่แน่ใจสงสัยนะคะที่ทำให้คุณแบบติดชะงักในเรื่องของงานอะปรึกษากับคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งหัวหน้าเองก็ได้นะตรงนี้นะคะคุณจะได้รับการตอบรับหรือว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากคนเหล่านี้นะในเรื่องของงานมาดูกันนะคะว่าการเงินนะของธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรนะ1-15นี้ การเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับธาตุดินนะคะ โอเค การเงินถ้าคุณเคยมีปัญหาเรื่องการเงิน อาจจะโดนโกง โดนเขาเรียกมันเป็นลักษณะเหมือนแบบอาจจะโดนโกงโดนหลอกในเรื่องของเงินมาบางอย่างตรงนี้นะคะแอนมองว่าการเงินของคุณกำลังจะดีขึ้นนะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะสำหรับ ธาตุดินนะมีโอกาสนะคะที่คุณน่ะ จะมีการลงทุนมากขึ้นนะคะตรงนี้บางคนอาจจะมีการปรึกษากับเพื่อนในเรื่องของการลงทุนในเรื่องของเงินอาจจะอยากทำธุรกิจบางอย่างร่วมกันกับเพื่อนตรงนี้ก็ได้นะคะซึ่งแอนมองว่าไอเดียของคุณในเรื่องของเงินที่คุณกำลังจะไปต่อยอดบางอย่างตรงนี้มันจะดีขึ้นไพ่เดทมันขึ้นปัญหาต่างๆที่คุณเคยผ่านมาในเรื่องของเงินมันจบแล้วชีวิตคุณหลังจากนี้ในปัญหาของการเงินจะไม่มีนะคะชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้นมากๆเลยนะสำหรับ ธาตุดินนะคะแล้วก็ถ้าคุณเองอ่ะคิดที่จะทำอะไรบางอย่างหรือว่าตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ตรงนี้ คุณจะได้รับชัยชนะหรือว่าคุณจะได้รับแบบเหมือนมันเป็นการประสบความสำเร็จในด้านของงานนั้นๆที่คุณทำแล้วทำให้คุณแบบมีเงินเข้ามาเยอะมากๆนะคะสำหรับคนธาตุดินนะ15 วันนี้นะแต่ว่าก็ให้ระวังนะคะในเรื่องของ การโดนหลอกลวงเรื่องเงินหรือแม้กระทั่งการโดนขโมยเงินเนาะก็ให้แบบเก็บเงินในที่ที่ดีนะคะหรือว่า คือมันเป็นลักษณะที่อาจจะมีคนมาขโมยเงินคุณได้นะโดยที่แบบคุณอาจจะไม่ทันตั้งตัวเงินหายอะไรอย่างเงี้ยได้นะ15วันนี้นะคะนะ มาดูกันว่าสุขภาพนะคะของคนธาตุดินนะพฤษภกันมังกรนะคะในช่วง1 ถึง 15เนาะสุขภาพแข็งแรงดีนะคะสำหรับคนธาตุดินเนาะไพ่ขึ้นคิงไม้นะคะนะ The World จริงๆแอนมองว่าตัวคุณเองอาจจะมีการดูแลสุขภาพมากขึ้นอาจจะทำ อะไรบางอย่างสม่ำเสมอกับสุขภาพตัวเองเช่นบางคนอาจจะมีการออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอมากขึ้นหรือปรับในเรื่องของพฤติกรรมการกินอาหารถ้าเกิดคุณเคยแบบกินชอบกินของหวานของทอดของมันอะไรเงี้ยคุณอาจจะมีการปรับแบบกินอาหารที่มีประโยชน์เพื่อสุขภาพตัวเองมากขึ้นประมาณนี้นะคะสำหรับคนธาตุดินเนาะแล้วก็บางคนอาจจะได้มีการแบบหาที่ปรึกษาในเรื่องของสุขภาพเพื่อทำให้สุขภาพตัวเองดีขึ้นกว่าเดิมอะไรประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันเนาะมาดูกันนะคะว่าความรักนะของธาตุดินนะคะคนโสดนะ1 ถึง 15นี้นะคะความรักของคุณจะเป็นยังไงเนาะคนธาตุดินนะคะมาดูกันว่าความรักคนโสดนะคะจะเป็นยังไงนะมาดูกัน1 ถึง 15นี้นะคะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไง Make the effort นะคะ จะมีคนมาพยายามกับคุณในเรื่องของความรักหรือเปล่า <laughs> หรือว่าเป็นตัวคุณที่ไปพยายามกับใครหรือเปล่ามาดูกันนะคะสำหรับความรักคนโสดนะ15วันนี้นะคะว่าจะเป็นยังไง คือแอนมองว่าอาจจะมีคนเข้ามาชอบเข้ามาสนใจคุณตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นธาตุน้ำได้เนาะ มีกรกฎพิจิกรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์มากๆแบบค่อนข้าง popular อะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในด้านของการงาน คือเขาว่าดู look เจ้าชู้เนาะมันเลยทำให้การที่เขาเข้ามาตรงนี้คือคุณอาจจะไม่ได้โอเค หรือว่าไม่ได้ชอบคนคนนี้ หรือเลยบางคนน่ะคนนี้ที่เข้ามาเขาอาจจะไม่ได้ตรงสเปคคุณนะคะ มันก็เลยทำให้คุณไม่ได้สนใจนะสำหรับธาตุดินบอกเลยจะมีคนเข้ามาหาคุณเข้ามาพยายามทุ่มเทกับคุณ ซึ่งการพยายามของเขาหรือว่าการทุ่มเทของเขาตรงนี้มันจะทำให้คุณเครียดนะ มันจะทำให้คุณเกิดภาวะกังวลนะคะ กับการเข้ามาตรงนี้ ในบางคนธาตุดินนะคือคุณจะมีการปฏิเสธเขานะว่าแบบไม่ได้สนใจหรืออาจจะแบบทำอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างเมินเฉยไม่ได้แบบทำให้เขารู้สึกว่าคุณสนใจ เช่นถ้าเกิดเขาทักแชทมาคุณอาจจะอ่านไม่ตอบหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ หรือถ้าเขาเข้ามาคุยกับคุณคุณก็อาจจะคุยแบบนิดๆหน่อยๆแล้วก็หลีกหนีไปประมาณนี้ได้เนาะแต่บอกเลยว่ามีคนเข้ามานะคะสำหรับคนธาตุดินนะคนโสดนะคะนะจริงๆบางคนนะสาเหตุหนึ่งที่ยังไม่ได้พร้อมในเรื่องของความรักเพราะตัวคุณเองอาจจะมีภาวะความเครียดในเรื่องของงานเรื่องของเงินหรือว่ามันมีภาวะปัญหาบางอย่างในชีวิตเข้ามาเลยทำให้คุณยังไม่พร้อมในเรื่องของความสัมพันธ์มันก็เลยพอมีคนเข้ามาตรงเนี้ยคุณก็ปฏิเสธนะคะคุณก็เลยแบบไม่ได้สนใจไม่ต้องการได้นะมาดูกันนะคะว่า <coughs> ความรักนะคะของคนมีคู่นะธาตุดินนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มีโอกาสนะที่คุณกับคู่นะคะจะได้มีความสุขกันมากขึ้นนะอาจจะได้มีการไปกินไปดื่มไปเที่ยวหรือว่าได้มีการใช้ชีวิตด้วยการแบบเหมือนเป็นเหมือนเด็กๆอาจจะไปเที่ยวกันเที่ยวทะเลเที่ยวเขาหรือว่ามีช่วงเวลาดีๆด้วยกันกับคนรักได้นะคะนะคนธาตุดินตรงนี้เนาะสำหรับคนมีคู่แอนมองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างดีมากๆตรงนี้นะแต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่อาจจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะดีไม่พอสำหรับอีกฝ่ายได้นะ5เหรียญมันขึ้นมาตรงนี้นะคะหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะโปรไฟล์ไม่ดีเท่าอีกคนนึงประมาณนี้นะที่ขึ้นมามันเลยทำให้ คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพออาจจะมีอาการน้อยอกน้อยใจเนาะมากกว่า ที่แบบว่าตัวเองเหมือนไม่คู่ควรกับอีกคนนึงอะไรประมาณนี้มันเป็น feel ประมาณนี้ได้นะสำหรับคนธาตุดินนะคะซึ่งจริงๆไพ่อะบอกว่าคือตัวคุณกับคู่อ่ะจะมีการพูดคุยกันนะจะมีการปรับความเข้าใจกันจะมีการที่แบบพยายามในการที่จะคุยกันในถึงเรื่องนี้จุดนี้บางคนอ่ะมันเป็นในเรื่องของสถานะการเงินที่อีกฝ่ายหนึ่งมีมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีน้อยกว่าเลยทำให้ฝ่ายที่มีน้อยกว่าแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบด้อยค่าหรือว่าไม่ได้คู่ควรตรงนี้นะคะหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นในเรื่องของการศึกษาหรือการงานบางอย่างก็ได้ที่แบบอีกฝ่ายหนึ่งแบบอาจจะโปรไฟล์ดีมากๆเลยแบบ มีแต่คนรู้จักมีแต่คนแบบเหมือนประสบความสำเร็จแล้วแต่อีกฝ่ายนึงรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้มีอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะมีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นระหว่าง ตัวคู่และตัวคุณนะคะ ตรงนี้นะ แต่จริงๆแอนมองว่าไพ่มันเป็นลักษณะที่คือคุณคุยกันได้ คือคุณปรับสมดุลตรงนี้กันได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณทั้งคู่ค่อนข้างมี passion ต่อกัน แล้วก็มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันตรงนี้นะคะนะแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณทั้งคู่แบบค่อนข้าง happy มีความสุขไม่ได้คุณเป็นแค่คุณและคู่นะคะ แต่มันรวมไปถึงคนรอบข้างด้วยนะ แบบเพื่อน เพื่อนคุณเพื่อนเขาที่ก็ happy มีความสุขกับการที่คุณทั้งคู่แบบคบกันหรือว่าได้อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ตรงนี้นะรวมไปถึงในธาตุดินบางคนที่คุณแบบว่ามีคู่อยู่แล้วแบบอาจจะมีแผนในการที่จะแต่งงานกันแต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของการเงิน หรือมันมีความที่แบบอีกฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อมอะไรประมาณนี้ ไพ่ก็แนะนำว่าให้คุณกับคู่เนี่ย พูดคุยกันก่อนนะคะลองปรับสมดุลนะหาจุดสมดุลว่าแล้วว่าเราแบบโอเคในการที่จะพร้อมแบบไหนในเรื่องงานแต่งตรงนี้นะคะที่มันขึ้นมาเนาะเพราะว่ามันมีประมาณนี้ด้วยนะที่แบบในบางคนอาจจะแบบอยากแต่งงานกันแล้วแต่ว่ามีปัญหาในเรื่องของเงินหรือว่าความไม่พร้อมบางอย่างตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งมันสามารถคุยกันได้ คุณก็สามารถปรึกษาเพื่อนคนในครอบครัวได้นะคะ ว่าถ้าอยากจะมีงานแต่งเนี่ยเราจะจัดแบบไหนเพื่อให้มันพอดีกับสถานะการเงินที่เรามีอยู่นะตรงนี้ได้หมดเลยนะคะนะสำหรับคนธาตุดินนะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะไม่อยากให้ไปเครียดนะคะสำหรับคนมีคู่นะ เพราะว่าจริงๆความสัมพันธ์ของคุณและคู่มันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะ ก็อย่าแบบไปตัดสินใจอะไรบางอย่างด้วยตัวคนเดียวนะคะนะให้ลองปรึกษาให้คุยกันก่อนเนาะมาดูกันนะคะว่าไพ่มีคำแนะนำอะไรเนาะให้กับธาตุดินนะคะ ในช่วง 1 ถึง 15 มกรานะคะ67เนาะ ไพ่แบบแนะนำว่าไม่อยากให้คุณสิ้นหวังนะคะในอะไรแบบในบางเรื่องนะที่คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนแบบมันอาจจะสิ้นหวังแล้วมันอาจจะไม่สามารถไปต่อได้แล้วใดๆก็ตามตรงนี้นะจริงๆคุณมีความหวังในทุกเรื่องนะคะไพ่บอกเนาะคือคุณอย่าไปคิดนะคะว่าตัวเองแบบอาจจะดีไม่พอหรือว่าไม่สามารถทำได้ในสิ่งบางอย่างที่แบบคุณอาจจะอยากทำหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของความสัมพันธ์เองก็ตามจริงๆอ่ะคุณน่ะเป็นคนที่น่ารักมากเลยนะคะแล้วก็คุณมีคนดีๆหรือว่ามีคนที่เขาพร้อมในการที่จะช่วย support คุณนะคะเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนนะคะหรือคนรอบตัวคุณเองนะเพราะฉะนั้นให้เติมพลังชีวิตให้กับตัวเองนะคะเพื่อให้ตัวเองแบบได้ไปต่อนะในทุกๆเรื่องนะคะที่คุณคิดหรือว่าตั้งใจไว้นะอะไรก็ตามที่มันยังไม่ได้นะตอนนี้ไม่ใช่ว่าอนาคตมันจะไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้คุณแบบมีความหวังนะกับทุกสิ่งนะคะรอบตัวนะสำหรับคนธาตุดินนะคะเนี่ย คือแอนมองว่า15วันนี้มันจะเป็นช่วง15วันที่ตัวคุณเองจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ดีที่มันแย่มันจะจบไปโดยเฉพาะเรื่องการเงินนะสำหรับคนธาตุดินนะคะแล้วก็ไพ่บอกว่าคืออยากให้คุณ happy มีความสุขนะแต่มีคำแนะนำตรงนี้ว่า คือถ้าเกิดว่า ปัญหาของคุณหรือว่า เรื่องที่มันไม่ดีในอดีตอ่ะมันหมดไปแล้วมันจบไปแล้วแล้วชีวิตกำลังจะดีขึ้นตรงเนี้ยคือไพ่ก็แนะนำว่าก็อย่าใช้ชีวิตแบบประมาทมากเกินไปนะคะให้คุณใช้ชีวิตแบบเขาเรียกว่ามีสมดุลนะอย่าทำอะไรที่มันมากเกินไปหรือน้อยเกินไปตรงนี้นะคะนะเพราะฉะนั้นอ่ะคือถ้าเกิดว่าชีวิตคุณกำลังจะดีขึ้นแล้วหรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ดีขึ้นแล้วแบบมันกำลังจะไปข้างหน้าอย่างเงี้ยคือไพ่แนะนำว่าให้คุณน่ะเหมือน ดูแลตัวเองนะแล้วก็ ให้อย่าเหลิงในสิ่ง ดีๆที่เข้ามานะคะให้คุณแบบปรับ balance ตัวเองให้ได้เนาะแล้วก็ ในเรื่องของโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินถ้าเกิดว่าการเงินคุณกำลังจะดีขึ้นหลังจากนี้เนี่ยให้คุณเก็บเงินไว้อย่าใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยมากเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่สุดท้ายแล้วคุณจะกลับมา step เดิมที่มีปัญหาเรื่องเครียดเรื่องการเงินการงานเงี้ยได้ด้วยเหมือนกันหากคุณใช้ชีวิตแบบประมาทนะคะสำหรับคนธาตุดินเนาะก็จบไปแล้วนะคะโอเคขอบคุณมากๆนะคะสำหรับทุกการติดตามเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่เนาะปักหลังนะคะมกราอีกทีหนึ่งนะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย